4 3 2
หลังจากร่างทรงฉายไปแล้วแบบหลายๆคนพูดกันแบบกดดันไหมในเรื่องต่อๆไปตอบแบบมั่นใจค่ะไม่กดดันค่ะแต่พอตอนเนี้ย <laughs> เพราะหนูเป็นคนคาดหวังกับการแสดงตัวเองสูงศึกษาแบบพฤติกรรมของมนุษย์ในชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นหนูดูหนังน้อยมากค่ะถ้าเกิดหนูแบบยังไม่สามารถที่จะลบภาพจำของมิ้งได้ในเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่ character มิ้งแล้วแสดงว่าหนูมีการผิดพลาดในการแสดงสูงมากอะ
หลายคนบอกว่าคนที่เขาเล่นบทหนักๆแต่การเล่นเป็นคนธรรมดาที่ใกล้คนธรรมดากลับยากกว่า
ใช่
4 3 2
จุดที่เหมือนเป็นแรงผลักดันหรือขับเคลื่อนอยากให้เราพัฒนาต่อมันก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นถ่านเปียกน้ำ ใช้คำโบราณมาก
เราผ่านจุดที่เราไม่แน่ใจว่าน้องญดารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าคนทั่วไปก็มองว่าน้องญดาไปจุดที่แบบโหพีคสุดๆในร่างทรงในงานนี้ยังมีความยากหรือความกดดันอะไรไหมครับ
มีค่ะมีทุกงาน <laughs> เพราะว่าจริงๆ ตอนร่างทรงพูดถึงร่างทรงก่อนนะคะที่เหมือนที่ทุกคนเห็นว่าแบบโหมันคือ masterpiece ของญดาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันน่าจะเป็นเพราะองค์ประกอบรวมอะแบบ คนทำงานด้วยกันมันทุกอย่างมันส่งเสริมให้ออกไปเป็นแบบนั้นแบบที่ทุกคนเห็นกันมันเลยกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงของหนูไปจริงๆมันไม่ได้แบบอยู่ขึ้นอยู่กับการแสดงของหนูคนเดียวเพราะว่าถ้าเกิดตอนพูดตรงๆว่าถ้าหนู ใช้ความสามารถของหนูคนเดียวแบบดั้งเดิมที่หนูมีอยู่แล้วของที่หนูมีอยู่แล้วมันไม่พอค่ะมันไม่ได้ออกมาแบบที่ทุกคนเห็นแต่บังเอิญมันได้หลายๆคนใส่มาให้หนูด้วยแบบพี่โต้งก็ปรุงรสชาตินี้ทางเกาหลีก็ปรุงมาแบบนี้มันก็เลยออกมาเป็นรสชาติกลมกล่อมที่ทุกคนชอบกันในภาพยนตร์ร่างทรงสำหรับหนูเองอ่ะหนูก็ยังรู้สึกว่าความสามารถหนูอ่ะมันยังต้องพัฒนาต่อไปอีกแน่นอนเพราะว่าทุกๆบทที่หนูได้รับมาหนูยังไม่เคยเห็นเรื่องไหนแล้วหนูเล่นง่ายเลยอ่ะหนูแบบรู้สึกว่ามันยากทุกบทเลยอ่ะแต่อยู่ที่ว่ามันยากตรงไหน
อืม
ความเข้าใจหนูมันมีมากน้อยแค่ไหนกับบทนั้น
อืม
เรื่องนี้ก็มีหลายอย่างที่ไม่เข้าใจค่ะหนูก็ทำการบ้านค่อนข้างเยอะค่ะอย่างที่บอกว่าไปเรียนอะไรมาหลายๆอย่างแล้วในระหว่างทางที่ถ่ายทำกันไปอ่ะก็ถามผู้กำกับอยู่บ่อยๆเลยค่ะว่าพี่อยากให้เจนมันเป็นเจนแบบไหนอ่ะแบบไอ้ที่หนูคิดแต่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วพี่คิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูไม่อยากให้ความคิดหนูคนเดียวมันออกมาแบบคือถ้ามันดีมันก็โอเคอะแต่ถ้าเกิดแบบมันไม่ดีเราก็จะเฟลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูเป็นคนคาดหวังกับการแสดงตัวเองสูง
อืม อืม อืม
ก็เลยแบบ ในระหว่างทางคอยเช็คกันกับคนรอบข้างว่าเขาคิดเห็นยังไงแชร์กันไงค่ะ
อืมเรามีวิธีการมอนิเตอร์ตัวเองยังไงครับ
หนูจะ จับผิดตัวเอง หนูว่านักแสดงหลายคนเป็นค่ะ คือเหมือนดูผลงานตัวเองแล้วเราก็จะรู้ว่า ข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นในจอตอนนี้วันนั้นมันเกิดจากอะไรนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าบางทีบางวันเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยซีนเนี้ยเราเล่นออกมา perfect เราเต็มอิ่มกับการแสดงแล้ว แต่พอเรามาดูจริงๆบางทีมันไม่ใช่แบบที่เราคิด หรือบางฉากที่เรารู้สึกว่าฉากนี้มันยังไม่ได้จริงๆสำหรับเราอะ แต่คนอื่นดูแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยสุดยอดเลยอะอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องคอยมาเช็คกันอีกทีคือหลังจบงานไปแล้วเลย ซึ่งมันไม่มีโอกาสให้ได้แก้ไขในเรื่องนั้นๆแล้วแต่ก็ต้องแก้ไขในเรื่องอื่นๆ แล้วก็เฉลยอย่างหนึ่งค่ะ หนูเป็นนักแสดงที่ดูหนังน้อยมาก แล้วก็ ไม่ได้ ดูศึกษาเรื่องการแสดงจากการแสดงในภาพยนตร์หรือในการแสดงในรูปแบบอื่นๆนะคะแต่ว่าหนูอ่ะจะเป็นคนที่ ศึกษาแบบจิตใจมนุษย์ทางด้านแบบจิตวิทยาศึกษาธรรมะศึกษาแบบพฤติกรรมของมนุษย์ในชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นหนูดูหนังน้อยมากค่ะ น้อยมากๆหนูดูการ์ตูนค่ะ
การ์ตูนนี่ไม่ได้เกี่ยวดูผ่อนคลาย
ดูผ่อนคลายไม่ได้เกี่ยวกับการงานอะไร
อาจจะไม่เหมือนหลายคนที่เป็น reference ต้องไปดูจากหนังเรื่องนั้นแล้วจดจำเราศึกษาจิตใจมนุษย์
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่แรกๆ
ใช่ค่ะ ตอนเล่นละครแรกๆที่เรายังไม่รู้เลยก็มีค่ะที่ไปแบบว่าดูผลงานของคนอื่นๆที่ character ใกล้เคียงกับตัวละครเราแล้วพอดูแล้วก็ลองเอามาทำตามแล้วรู้สึกวิธีนี้ไม่ work หนูไม่สนุกกับการทำงานแบบนี้ค่ะ ใช่ หนูก็เลยเหมือนพอด้วยประสบการณ์ด้วยแหละมันเลยทำให้เราหาวิธีของเราเจอว่าอ๋อเราแบบนี้เราสนุกเราท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักแสดงหลายคนพูดคล้ายๆกันว่ากดดันมากเวลาได้ยินคำว่านี่คือผลงานที่ดีที่สุด
ก่อนหน้านี้ที่หลังจากร่างทรงฉายไปแล้วแบบหลายๆคนพูดกันแบบนี้มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแบบกดดันไหมในเรื่องต่อๆไปตอบแบบมั่นใจค่ะไม่กดดันค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าในทุกๆเรื่อง มันแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วถ้าเกิดหนูแบบยังไม่สามารถที่จะลบภาพจำของมิ้งได้ในเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่ character มิ้งแล้วแสดงว่าหนูมีการผิดพลาดในการแสดงสูงมากอะ
อ๋อ
ใช่หนูถึงแบบว่าทำให้คนลืมภาพมิ้งไม่ได้แต่พอตอนเนี้ย <laughs> เรารู้สึกว่า กดดันเหมือนกันแฮะแบบตอนนั้นเราตอบอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้หนูก็รู้สึก อีกอย่างหนึ่งอะความรู้สึกมันเปลี่ยนไปหลังจากที่ผลงานอื่นๆได้ออกมาแล้วที่มันไม่ใช่หลังจากร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอนนั้นที่เราไม่กดดัน เพราะว่าเรื่องอื่นๆมันยังไม่ได้ออกมา
อืม
มันไม่มีข้อเปรียบเทียบ <laughs> แต่พอมันเริ่มมีข้อเปรียบเทียบได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มกดดันแหละ
ก็เลยอาจจะเป็นข้อดีหรือเปล่าครับที่ทำให้เราจะต้องจริงจังกับการพัฒนาตัวเอง
ใช่ค่ะหนูว่าเป็นข้อดีเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเรา ไม่มีจุดที่เหมือนเป็นแรงผลักดันหรือขับเคลื่อนอยากให้เราพัฒนาต่อมันก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นถ่านเปียกน้ำ
อืม
ใช้คำโบราณมาก
เท่ดูเท่ <laughs> ดูเจ๋งอะเออมันเห็นภาพเลยไม่ต้องอธิบายอะไรเลยทานเปียกน้ำนั่นหมายความว่าคือใครจะมองว่าเราเป็นมิ้งอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ผิด
ค่ะ
แต่เฉพาะในตัวเราณเวลานี้แล้วกันอนาคตไม่รู้แต่ณเวลานี้ก็อยากจะลบ
ภาพนั้นค่ะในการแสดงเรื่องอื่นๆวันนี้วันที่10พฤษภา
ใน
ก็ 20.05 มึงทำแบบนี้ได้ไงแบงค์ฮะ
หลายคนบอกว่าคนที่เขาเล่นบทหนักๆอย่างน้องญดาเล่นมิ้งบทหนักบางคนเล่นบทนักเลงบทโวยวายบทอะไรที่มันพีคๆเขาบอกว่าก็ยากประมาณหนึ่งแต่การเล่นเป็นคนธรรมดาที่ใกล้คนธรรมดากลับยากกว่า
ใช่ หนูรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือหนูรู้สึกว่าพอหนูยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆตัวละครมิ้ง เป็นตัวละครที่ถูกวิญญาณเข้าสิงหรือผีเข้าหรือเป็นร่างทรงอะไรก็แล้วแต่ตามที่ทุกคนตีความกันมันเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครมาชี้วัดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แบบเราเห็นกันแบบในชีวิตประจำวันทั่วไปอะแล้วมันไม่ได้มีใครมาชี้วัดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่แหละแกทำไม่เหมือนเลยแต่ว่าอันนี้มันใช่มันไม่ได้มีตัวชี้วัดขนาดนั้นเพราะว่าหลายคนบางคนไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่ไปเห็นร่างทรงจริงๆด้วยซ้ำมันเลยทำให้ตัวนักแสดงเองอะรู้สึกง่ายต่อการแสดงเพราะ มันก็บวกกับจินตนาการไปด้วยแล้วมันไม่ได้มีใคร มาชี้วัดหรือมาแบบฟันธงว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าอันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่แบบหนูรู้สึกว่ามันง่ายนะสำหรับหนูแต่พออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นการแสดงออกในชีวิตประจำวันหรือการกระทำในชีวิตประจำวันที่คนอื่นๆเขาทำกันน่ะ มันยากมากเลยอะ หนูเคยพูดกับคุณแม่ว่า หนูรู้สึกว่าฉากที่ยากที่สุดในชีวิตของหนูเลย คือมันเป็นฉากอะไรที่มันง่ายๆอย่างเช่น ครอบครัวนั่งกินข้าวกัน แบบพ่อแม่ลูก นั่งกินข้าวกันอย่างนั้นนะเหมือนชีวิตประจำวันอะ สำหรับหนูในฐานะนักแสดงหนูว่ามันโคตรยากเลยอะอะไรที่มันใกล้เคียงกับในชีวิตจริงๆมากๆอะค่ะมันยากมากเพราะว่าเวลาเราเป็นนักแสดงแล้วเราจะไปสวมเป็น ไปเอาวิญญาณคนอื่นอะมาสวมหรือวิญญาณตัวละครมาสวมเป็นเราแบบ 100% จริงๆอะ มันน้อยครั้งมากที่มันจะได้มันจะไปทรงร่างนั้นได้จริงๆแบบ 100% นะคะ
ใช่ไหมเพราะมันจะแยกไม่ออกว่านี่คือญดาหรือคนนั้น
ใช่ซึ่งตอนหนูแสดงร่างทรงเป็นมิ้งอะหนูเคยถึงจุดนั้น บางเรื่องก็เคยถึงที่เราไม่รู้ตัว
อืม
ใช่มันก็จะเซอร์ไพรส์ตัวเองในระหว่างนั้นว่าเฮ้ยตัวละครรู้สึกแบบนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะตัวเราไม่ได้คิดว่าเขาจะรู้สึกแบบนี้เลยไม่มีภาพนี้อยู่ในหัวเลยแต่พอเราไปเป็นเขาแล้วเขาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยาก
อืม มันเลยกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องพัฒนา
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นความธรรมดาที่ต้องพัฒนาและอยากจะพัฒนาให้มันได้ดีด้วย
อืม ก็เลยต้องศึกษาธรรมะทำอะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยจากเบสที่เรานี่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ถูกเลย ต้องการอะไรวะ
เจนยังเชื่ออยู่หรือเปล่าว่าถ้าเกิดเรายังร่วมมือกันอยู่อะเราจะเอาชนะพวกนั้นได้
มันเอาเหรียญที่มินได้ไปเทขายหมดเลยอะเฮีย
เจนนะครับ 4 3 2ต่อไปนวลครับ นวล 4 3 2ต่อไปมิ้งครับ 4 3 2